สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะ ทุกคนเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะพี่น้อง มาดูวันที่ ยี่สิบ ก่อนนะคะ พี่น้องคะเราค่อยไปเบิ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะจ้ะเนาะ ยี่สิบ นะคะ ทุกคนจะให้เด่นรอบเช้า ห้า และ สี่ เด่นรอบบ่าย สี่ และ สาม นะคะ รอบเช้าบนมา เก้าศูนย์สี่ ล่าง สามห้า วันนี้ รอบเช้าสายวิ่งสายลูดแตกสองเด้งนะคะ ทุกคน ห้า กับ สี่ นะคะ เข้าคู่ตัวเด่น ห้า สาม สาม ห้า พี่น้อง ได้บ่จ้าพี่น้องคะ รอบบ่ายจะให้สี่และสามหลุดนะคะ บนมาสองเจ็ดศูนย์ล่างศูนย์หนึ่งพี่น้องคะหลุดนะคะ รอบบ่ายนะคะ เรามาดูนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันหลุดไหม มือนี้เจ็ดมารอบบ่ายค่ะพี่น้องสองหลุดค่ะทุกคน มาค่ะพี่น้องคะรุ่นต่อนะคะ ยี่สิบเอ็ดค่ะ มือนี้ก็คอยพี่น้องโซกๆมันๆคือเก่าเด้อค่ะเด้อเด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะทุกคน ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งค่ะทุกคน เก้านะคะ เก้าเก้า เก้าแปด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ดค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เก้าและแปดพี่น้อง วันนี้เก้าเบิ้ลค่ะทุกคนสีมาเลเบิ้ลบ่เนาะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าหนึ่งค่ะทุกคน แปดนะคะ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดแปด แปดหนึ่ง แปดเจ็ดค่ะทุกคน มาค่ะพี่น้องค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ ศูนย์เก้า เก้าแปด ค่ะทุกคน เหมือนเดิมนะคะ สำหรับคู่ตัวเด่นสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบ ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้อง ถ้าไม่ชอบก็รอดูท้ายคลิป เจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เหลือรอบละ สี่คู่นะคะ แต่ว่าสายวิ่งสายลูดนะคะ สูตรนี้คือสูตรเด่นวิ่งลูดนะคะ จะแยกรอบให้แล้วรอบเช้า ศูนย์เก้า รอบบ่าย เก้าแปด นะคะ ถ้าไม่ชอบเลยนะคะ ให้ตามเลขเด่นประจำวันนะคะ จะให้วันละสองตัวเท่านั้นนะคะ รอดูตอนท้ายคลิปนะคะทุกคน ศูนย์เก้า เก้าแปด ค่ะ ศูนย์แป ด ศูนย์ เก้า ค่ะ นี่คือคู่ตัวเด่นนะคะเก้า ก็ เก้า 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 แปด นะคะ ทุกคน เก้ากับแปดรอบบ่าย เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะคะแปดก็ แปด เก้า แปด ศูนย์ นะคะ ทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปดเบิ้ลประจำวันคือสาม สามนะคะ พี่น้องมาเบิ้งค่ะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนรอบเช้าศูนย์กับเก้านะคะ กับเลขเด่นประจำวันสามและแปด ศูนย์นะคะ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด พี่น้อง ติดคู่ตัวเด่น ศูนย์ แปด นะคะเก้าค่ะ เก้า สาม เก้า แปด ติดคู่ตัวเด่นเก้า สาม พี่น้อง เก้ารอบบ่ายนะคะ เก้า สาม เก้า แปด นะคะ ทุกคน ติดคู่ตัวเด่นเก้า แปด แปด เก้า นะคะ แปดค่ะ แปด สาม แปด แปด ติดเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนแปด สาม สาม แปด พี่น้องค่ะแล้วตะมักเด้อค่ะ มักกะตามเด้อพี่น้องบ่มักกะพานคือเก่าเด้อจ้า ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคโชคมันหมานสุขสุขคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ